JK โน สวัสดีค่ะ บ้านสวยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางวาค่ะ ล้อมรั้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ อยู่ซอยป่าเตียนตรงข้ามเทศบาลทุ่งควายกิน อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางวาพร้อมบ้านพักขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องแต่งตัวค่ะ มีครัวแยกนะคะ ด้านข้างมีห้องพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ มีที่จอดรถยนต์นะคะ จอดได้ประมาณ สอง คันด้วยกัน การเดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ห่างจากโลตัสแกลงใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาทีค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทสามารถจับจองกันได้เลยนะคะ แปลงนี้ยกแปลงนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเน้นโทรได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ